สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสาน แฟนรายการ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 9 โมงกว่าครับ เวลาขณะนี้ 9 โมงกว่าๆ อันนี้ทีมงานคุณภาพ ทีมสายแข็งครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ที่ตลาดโชคอำนวย คลองตำหรุครับ แถวๆ เส้นหลังถนนเทพารักษ์นะครับ ตัดออกไปทางบางปู มาจากสี่แยกบางพลี ตรงไปบางนาก็ได้ครับ ถนนกิ่งแก้วน่ะ แล่นตรงอาลาดอาลาดมาเลยครับ อยู่ตำแหน่งก่อนสิทะลุออกไปฮอดบางปูครับ เส้น เขาเอิ้นถนนคลองตำหรุบางพลี มาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดโชคอำนวย สถานที่ดีครับมื้อนี้ครับ ทีมงานเฮาเริ่มแล้วครับ เริ่มลุยแล้ว เริ่มลุยแล้ว เริ่มอีมาเร่งเปล่งปังลงของแล้วครับ อีมาเร่งเปล่งปัง อีมาล็อกปอกแป๊กแล้ว เสียงลงเหล็กแล้วพี่น้อง นั่นน่ะทีมงาน ทีมสายแข็งครับ ทีมงานคุณภาพ พีเอสดีสายแข็ง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ลุยแล้ว อันนี้พี่น้อง นัดสุดท้ายของรอบนี้ครับ มื้อนี้ นัดสุดท้ายของรอบนี้ ทีมจัดกับทีมเก่าแล้วครับ ทีมเก้าพยัคฆ์ ตั้งยาวอาดลาดได้ครับ หันหน้าไปฝั่งพุ้นแล้วครับ พื้นที่กว้างพอสมควรอยู่ กำลังเอาของลงครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศใส่ หาเด็กดากนั่งยืนนี่อยู่รถ
โอ้ เราบ่อยู่ไหม โอ้ย ย่านกลับไปแล้ว
นะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เต็นท์บ่ได้เต็นท์พ่อพญาสิ เต็นท์ผลิตภัณฑ์โดยกองเมล็ดข้าวพันธุ์พะนะ เต็นท์พ่อพญาอาทิตย์ครับ ลงปักหลักปักฐานแล้ว ลาวจองหม่องแล้ว สถานที่วันนี้ครับ เดินปูนอย่างดีเลยครับ แต่ว่าด้านฝั่งโน้นจะเป็นเดินหญ้ากับหิน เดินหญ้าเดินหิน บ่มีฝนก็อยู่ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง สะดวกคือเก่า อากาศดีอยู่ มื้อนี้ลมดี บ้านเฮาคือสิหนาวคักอยู่ดอกมื้อนี้ มื้อนี้ลมแฮงๆ อยู่นี่ก็ได้ <laughs> ทีมงานผู้จัดเพิ่นเอาน้ำมาให้แล้วครับ โอ้ย ขอบคุณอย่างสูงนี่พ่อ ไอ้เอ็ดเพิ่นเอาน้ำมาให้ครับ นี่น้ำใจจากทีมผู้จัดนะครับ ทีมงานเก้าพยัคฆ์เรา
เอาน้ำใส่รถเด้อ คนละแพ็คเด้อ
เอาน้ำมาให้อีกแล้วครับ
มา มา
นี่ผู้จัดคุณภาพอีหลีครับ โอ้ย มันหมานมื้อนี้ล้านแตก 100 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้วันเสาร์พร้อม สถานที่ก็ดี ครับผม มื้อนี้คักขนาดเด้อครับ มื้อนี้ทั้งวันเสาร์ทั้งสถานที่ดีครับ มื้อนี้ล้านแตก 100 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ ขอให้โชคให้หมาน โอ้ เอาน้ำมาให้อีกแล้วครับ ขอบคุณทีมผู้จัดครับ ขอบคุณอย่างหลาย ขอบคุณครับ ขอบคุณ สุดยอดเลยครับ ทีมเก้าพยัคฆ์ ผู้พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญมา จัดไป จัดไป ผู้ละอัน ผู้ละอันเด้อ ผู้ละอันพี่น้อง
คันละแพ็คบ่ครับผม ครับ คือแผนกละแพ็ค
โอ้ คันละ คันละ <laughs> ครับ มาเอาครับ มาเอาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวเลยครับ อันนี้ก็เป็นแนวปัจจัยสี่เนาะ อันนี้ก็ขาดบ่ได้ครับ เวลามา บางหม่องก็หาหม่องซื้อยากที่เฮ็ดนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นเอามาให้จังซี่ก็ยังเป็นน้ำใจดีครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
ปลาเฮาได้บ่นี่
ได้ เอาโลด เออ เอาโลด ได้ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ล้านแตก ขอให้โชค ขอให้หมานครับ ทีมงานเฮาก็ทยอยมาเอาแล้ว ขอบคุณครับ ทีมเก้าพยัคฆ์พิทักษ์พ่อลูกคู่บุญ เอาน้ำมาให้ทีมงานครับ น้ำดื่มอยู่เจริญ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ โชคหมาน โชคหมาน ผู้ข้าก็สิเอาอันหนึ่งกันละ เอาไว้รถเจอกันครับ เพิ่นเอามาให้ มาให้ มาเอาแม่ นี่ขวานมาเอาแม่ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนเนี่ย เอานะ ของฟรีกินได้หมดมื้อ ของซื้อหมดมื้อบ่อยากกินครับ ธรรมดา เอา ลุยแล้วครับ ทีมงานท่านลุยแล้วครับ พี่น้อง ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานสายแข็ง จัดไป จัดไป เอาน้ำไปไว้รถขึ้นครับพี่น้อง ทีมงานคุณภาพ
ทำไมพูดได้ไง บอกปล่อยแม่มันตาย จะกินสะดุ้งเฮือก
เฮ้ย อ้วน คิดฮอดบ้านไป
อะไรวะ กูนั่งอยู่บ้านดูที่เลย
เฮ้ย อ้วน
ด่ากู
คิดฮอดบ้านไป
บ่ครับ
บ่ทันคิดฮอดติ
เมียบอกว่าห้ามขึ้นฮอดบ้าน
คิดฮอดเจ้านอนบ่อิ่มเต็มตา
โอ้โห เอาไปเลย เอาไปเลย
เพิ่นว่าคิดฮอดน้องนอนบ่อิ่มเต็มตา ผวานำแต่ความฮัก จ่อยเหลืองจนเป็นไข้พะนะ ไอ้อ้วนจ่อยขึ้น จ่อยขึ้น จ่อยแบบไหนบ่จ่อยขึ้น โอ้ เครื่องบินมาพอดีพี่น้อง
เมียบอกว่าถ้าบ่มีเงินจะกลับมาบ้านเป็นเรื่องข่าวนั้น
เออ แม่ผมยื่นคำขาด
วันนี้ก็สบายใจแล้ว ผมมีแล้ว 200 แล้วก็กลับไปได้
ไปได้อยุ่นบ่ เดี๋ยวแล้ววะ แม่บ่มีเงินห้ามกลับบ้านติ คักแต่ว่าคือเด็ดขาดครับ
มีแล้ว มีแล้ว 200 กลับได้
คือเด็ดขาดปานยอดผักเกษตรเนี่ย เด็ดขาด
ปักเลยเหรอ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน